ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะผมอีกเช่นเคยนะครับวันในเกมของ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า PARACAM นะฮะ เป็นแบบแนว เอฟ พี เอส สยองขวัญนะครับผมหรือ เอฟ พี เอส Horror นั่นเองน้องๆก็สงสัยว่า เอฟ พี เอส สยองขวัญเป็นยังไงครับพี่ ก็บอกเลยว่าเป็นแนวที่แบบเห็นไหมเราจะถือปืนอย่างเงี้ยไปยิงพวกสัตว์ประหลาดอะไรประมาณนี้เห็นไหมตัวพวกนี้แหละ นี่ไหนไหมตัวแบบเนี้ยเนี่ยเราต้องไปยิงมันนะเป็นพวกสัตว์ประหลาดแบบมันจะออกมามามันอาจจะออกมามุมมืดหรืออาจจะมา jump scare เราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ก็ไปดูว่า map เนี้ยจะสนุกยังไงนะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็รู้ว่าพี่เอาเพื่อนมาอีกสามตัวบาทนะไอ้พวกกระจอกเนี่ยแหละเพื่อนมาช่วยกันเล่นนะเออเดี๋ยวพี่ไปคนเดียวไม่ไหว ก็ไปดูว่าจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมไป ร้าน DZeed-Shop เป็นร้านขายไก่ตันเบรุ rank G ราคาถูกมากๆ เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท และยังรับ เอ เอฟ เค ทุกอย่างในเกม เติม Robux กด game pass เติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม และยังมีสินค้าอื่นๆอีกเพียบ ครบจบในร้านเดียว ใครที่สนใจสามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
กูนึกว่าตัวสี่ตัวมึงก่อนไอ้เหี้ยไอ้กูนึกว่าเอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮียกองสิบเจ็ดว่ะ
เลี่ยนไอ้สัตว์
เฮ้ยก๊อกสิบเจ็ดเบสบอลมีไหม
กองสิบเจ็ดว่ะมีมีไม้ด้วยไอ้เฮีย
เอ็ม
เบสบอล
มีไม้ด้วยสัตว์
คืออะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยมันซื้อ
อุ้ยระเบิดก็มี
เอ้ย
เก็บได้มันอ๋อเนี่ยต้องซื้อ
เฮ้ยดิสัตว์มาดิอะไรเนี่ย
เอ้ยลูกซองเหรอ
ดีเฮีย
เอ้ยบายซออะไรเฟิร์น
โอ้ต้องเสียตังค์
อะไรนี่ ไอ้ยิงผีได้เหรอไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยเฮีย Roblox ว่ะ
เฮ้ย
Robux ว่ะ Robux ว่ะ
ไอ้เหี้ยมี Barrett ด้วย
อะไรวะ เฮ้ยเพื่อนพร้อมยังเพื่อน เฮ้ยสวยสวยปืนโคตรสวยอะ
โอ้ยเหี้ย ร้อย สองเอ็มสองสี่เก้า
ชิปได้วิ่งได้
เรื่องนะมันมืดเกินไปไหวเหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีขวามือแบตเตอรี่วะเพื่อน
วะ
ว่าต้องเล่นเกมไวว่ะ เปิดเลยนะ
ใช่มั้งไปดิมึงดันดิ
ไปเลยนะ
ตกใจหน้าไอ้เหี้ยป้างนะเว้ย
Come to compound.
อะไรอ่ะเอ
ไอ้สัตว์
Dispatch, do you copy?
เตอร์นี่เจอ
ที่ไอ้
น้ำเองเพื่อน
ลงลง พื้นที่ครับลงพื้นที่
Loud and clear. Proceed with the
เฮ้ย
ส่งเสียงดังชัดเจน
mission.
ลงพื้นที่
ดำเนินการต่อไป
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ดำเนินภารกิจต่อไป
เช็คซ้ายก่อนตามมา
เฮ้ย
เช็คขวาอยู่ไม่เช็คหลัง
เฮ้ยมีของมีของ
เคลียร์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 เฮ้ยอย่าเดินเบียดกันดิ
ไปครับไป ตอนเข้าไป ตอนเข้าไป
Dispatch, found some records
อะไรอ่ะ
นอนเข้าไป
mentioning bizarre treatments and rituals.
ให้คุณหาอะไรอ่ะ
เคลียร์ห้องเคลียร์
What happened in here?
เร็วจังวะ
มันให้เราหาอะไรปะ
เฮ้ย
ไม่ได้
หาอะไรสักอย่าง
บนเพดาน
อ่านเลยสัตว์ บนเพดานมีอะไร
Focus on your mission,
นี่มัน
เฮ้ย focus mission โฟกัสในภารกิจ
officer.
อ่าโอเค
ใจภารกิจของคุณนะครับทุกคน
เออเออสนใจภารกิจพวกมึงนะ อะไรอ่ะ
ทำอะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ยไอ้
ได้ไปได้
เฮ้ยอุ้ย
เหี้ยทำอะไรวะ
ภารกิจคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้เหี้ยตกใจแม่งทักทักไอ้เหี้ย
เช็คขวาเช็คขวาเช็คขวาเรียบร้อย
เช็คเช็คซ้ายเช็คเช็คซ้ายก่อนนะ
ไปต่อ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  go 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 go
ชิปวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
ห้องมี
เฮ้ยเรายิงไม่ได้
ไปครับ
เกียร์
เนี่ยมันกระสุนไม่มีนะเว้ย
เข้าไปครับอย่าเบียดกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงกับพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยใครยิงเหี้ยอะไรวะ
ยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนบอกยิงไม่ได้ไอสัตว์
ยิง
<laughs> ลั่นดิ
ลั่นเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอากูดูเลยสัตว์
เพื่อนเพื่อน กูเช็คก่อนนะหันซ้ายหันขวาก่อนอุ๊บเปิดเร็วชิบหายเลย
ตัวชื่อ
เข้าไปดิ
เอ้ยถ้าเจาะ
เข้าไปดิ
เอ้ยอย่าอย่ากลางอย่ากลางถ้าจะเข้าไปอ่ะ
เขาก็เข้าสิเข้าออกเข้าออกกับพี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูกดยิงไม่ได้วะ เฮ้ยกระสุนกูไม่มีไอ้สัตว์
พร้อมนะว่าหลังประตูนี้แหละ
ว่าแถวนี้แหละมันต้องมีอะไรแล้วล่ะมันเริ่มมีกลิ่นตุ่ๆว่ะกูมีกูได้กลิ่นเพื่อน
กลางเลยไม่รอเลย
ไม่ไม่ไม่กิน
กูได้กลิ่น
มาทีม
ไม่ต้น เด้งไงเด้งไง
อุ้ย อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย
หลอดไฟหลอดไฟเพื่อนหลอดไฟ
เข้าไปข้างในดิมีอะไร
นี่แหละ
เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีเช็ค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 
อันอันนี้คือตาอะไรอ่ะโอ้
ดูหลังให้อยู่กูดูหลังให้อยู่เพื่อน
โอเคโอเค ออกยังไงวะไอ้เหี้ยได้บังที่หายเลย
เนี่ย เวลาเข้าเข้าแค่สองคนก็พอนะไอ้เหี้ยหลัง
เฮ้ยประตูอันนี้ เฮ้ยประตูนี้คืออะไรอ่ะ
โอเคเพื่อน
เฮ้ยเหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เปิดประตูไปไอ้
เปิดได้ปะเปิดละ
กูดูหลังอยู่กูดูหลังอยู่
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
แมงสาบแมงสาบปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์
ปีเตอร์เหี้ยอะไรใหญ่อย่างนั้นอ่ะ
ปีเตอร์เดนเมน ปีเตอร์เดนเมน
โอ้ยปีเตอร์แมนเดียว
ปีเตอร์ยิงได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ยิงไม่ได้
เฮ้ยอย่าส่งเสียงดัง
เดี๋ยวนะ ตามหน่อยเช็ค
ปีเตอร์ยิง
ดิ
ขวาให้นะกูดูยาวกูดูยาว ดูซ้ายดูขวาหน่อย
ขวาซ้ายขวาน่าจะเข้าไม่ได้มั้งน่าจะโดนล็อกอยู่
ห้องข้างหน้ามัน
ตอนเปิดตอนเปิดเสียง
ลองยิงไหมลองยิงไหม
เฮ้ยมี
อยู่ปะตอน
ลองดูไหม
กระสุนให้รีปะเนี่ย
ตอนเปิด เสียงแบบ
Located an ammo pile.
นี่ไงกระสุน
เฮ้ย
เจ้าหน้าที่
เก็บเอา
อะไรอะ
ตั้งอยู่บนกองกระสุนก็คืออ๋ออยู่บนกองกระสุน
อ๋อเก็บกระสุนตรงนี้
กูว่าหลังจากนี้แหละได้ยิงแน่นอนถ้ามันให้เก็บกระสุนนะ
เฮ้ย กูว่ามันมีกระสุนละมันต้องมีแหละ
Seems like we need to activate three generators to open this door.
อะไรอะ พายไปดิสามประตูเฮียอะไรประตูเฮียอะไร
สวยสวย
เฮ้ย
It's an
อุ้ย
เฮ้ย
ambush.
เสียงอะไรอะ
ได้ยินเสียงละได้ยินเสียงละ
เฮ้ย อยู่ไหนวะดู
โดนซุ่มโจมตีโดนซุ่มโจมตี
ดูหลังเฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา อุ้ยเป็นล้าน อุ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Humanoid creatures.
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
What the hell's going on here?
ไอ้เฮียตัวไอ้วันวันทำอะไรเพื่อน
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่เกิดอะไรขึ้น
ทำอะไร เหี้ยกับนี้มาที
That's classified information. If you want to
เข้าประตูนี้เข้า
นี่เป็นข้อมูลลับ
abort the mission, you will have to find another way out.
ประตูได้ปะ
เก็บกระสุนก่อนนะกระสุนดูตรงไหนวะไอ้เหี้ย เปิดประตูยังวะประตูเปิดไม่ได้ว่าต้องมีข้างหลังอ่ะงั้นอ่ะ
ศูนย์
Start generator to open the door
ได้จริงเหรอ
เริ่มเริ่มเครื่องอะไรเปิดเปิดเปิดเครื่อง
generator ต้องเปิด generator ก่อน
generator
เครื่อง
สามอัน
ข้างหลังเหรอตามหา
generator
ต้องไปเคลียร์
ต้องกลับข้างหลัง
ต้องไปดูข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ห้องเคลียร์ห้องขวาก่อน
ดูประตูโอเคโอเค
เคลียร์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 
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยมีน้ำมันมีน้ำมัน
generator อยู่ไหน
ถังน้ำมัน
โอ้น้ำมันเอาไปเปิด
ไม่มีตัวอะไรวะ
นั่นเป็นพวกปรสิตเลยหรือเปล่าวะหรือซอมบี้วะ
เป็นไม่ได้เพื่อน
ไปไปไปเคลียร์ห้องเดิม
เอ้ยเอเลี่ยนเปล่าเอเลี่ยนเปล่า
ลองซ้ายซ้ายซ้ายดูซ้ายห้อง
เคลียร์ห้องซ้าย
ซ้าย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 เคลียร์ซ้ายเคลียร์
ซ้ายซ้าย ซ้ายเคลียร์ มีหรือเปล่า
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไม่มี generator อะไรเลยเอ้ยมีมีอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันปริศนาเลยเปล่า
อะไรอะ อะไรอะ
เอ็น หนึ่ง เอ็น หนึ่ง
เอ็น หนึ่ง
เอ็น หนึ่ง รหัสอะไรเปล่าวะ
เกี่ยวไหมไม่รู้
ไม่น่าใช่นะก็ว่า
ไม่รู้จำไว้ก่อนจำไว้ก่อน
อาจจะเป็น
ว่า
จำไว้ก่อน
รหัสมอสอะไรสักอย่าง
น่าจะต้องเป็นสวิตช์หรือเป็นอะไรสักอย่างนะเพราะมันไม่ได้มีให้ใส่อะไรเลยเว้ย
เออ ใช่ลองเดินไปก่อนขวาเนาะไป
เฮ้ยมามามา
กูกูดูหลังอยู่นะ
ขวาก่อน
ขวาด้วยกันมาขวาด้วยกัน
ขวาขวาขวา
กูดูหลังอยู่นะกูดูหลังอยู่นะ
อ่าดูหน้าช่วยอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีห้องว่ะ
เอ้ยเบอร์เกอร์กินปะ
ห้องเปิดเลยเปิดเลย
เอ้ยมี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 ข้างในมีขวา
เฮ้ยอะไรข้างในมีเหรอข้างในมีเหรอ
เออ
เฮ้ย
สวยเพื่อน
เฮ้ยมีเครื่องเครื่องเครื่อง
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงเจอเครื่องแล้ว
เปิดเปิดเปิดใครเก็บน้ำมันมาใส่เก็บน้ำมันมา
ปั่นไฟ อ๋อเครื่องปั่นไฟนี่มีน้ำมันอยู่เพื่อนปั่นไฟแล้ว
โอเค เราต้องหาน้ำมันเพิ่ม
ต้องหาอีกสองเครื่อง
ต้องหาน้ำมันปะหรือว่าหาเครื่อง
ไอ้แสดงว่ามันมันอยู่หลังไอ้กำแพงที่ N N หนึ่งอ่ะมึงเห็นปะไอ้อันนั้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
แสดงว่ามันมันมีทางไปเว้ยมันมีทางไปเว้ย
อืม
ตอนระวังนะเว้ยไปคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันยังไม่ขึ้นวะแป๊บนึง
เฮ้ยนี่ไง
ระวังระวังนะ
อ๋อโอเคขึ้นละ
Generator.
อะไรอะเริ่ม
ขึ้นละขึ้นละ
ระวังระวังนะ
generator อันที่สอง
หาเครื่องปั่นไฟอีกสองเครื่อง
อืมสวยเพื่อน
อ่า
หาน้ำมันนี้น้ำมันน้ำมันอันนี้ได้แล้ว
อ่าเก็บน้ำมันไว้
โอเคสวยสวยตะวันอยู่กับตะวันนะน้ำมันอะ
นี่นี่ทางนี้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 
ไม่กูไม่มีกูเจอแต่เครื่องปั่นไฟ
ซ้าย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 
ใครเก็บใครเก็บใครเก็บเฮ้ยเสียงเสียงเฮ้ยเฮ้ย
ตาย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 
เฮ้ยตรงทางกูมีห้องนะ
เฮ้ยน้ำมันน้ำมัน กูได้น้ำมันกูได้น้ำมันละ
เอาไปใส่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 นู่นไปใส่นู่นใส่ห้อง
ไหนเครื่องอยู่ไหนเครื่องอยู่ไหน
กูยังไม่เห็นเครื่อง
อยู่นี่
ซ้ายมือ
กูเห็น
อยู่นี่อยู่นี่
มานี่มานี่เครื่องอยู่นี่มานี่มานี่
ห้องเฉย
ไอ้ไอ้ไอ้
ห้องนี้มีตัวไอ้
นั่นนั่นนั่น
ไอ้ไอ้นี่
ไปเดิมนึงไปใส่น้ำมันก่อนแป๊บนึง
โอเค
ลองเพื่อนลองเพื่อน
ไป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 ใส่ไปใส่ไปใส่
นี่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 
ห้องซ้ายเหรอ
อืม
ซ้ายเลยซ้ายเลย
โอเค
ตอนมากูมากูตะวันตอนมากู
ใส่แล้วเพื่อน เทมันใส่
ห้องห้องหน้า
ดูซ้าย
แล้ว
กูมีตัวห้องเนี้ย
ดูขวาอยู่
อ่ะเปิดละเปิดละ
สวยสวยสวย
เปิดประตูมีตัวนะอยู่ซ้ายมือเห็นปะ
อยู่ไหนวะ มันไม่ขึ้นสองอ่ะ
ไปเพื่อน
สวย
เนี่ยถังน้ำมันสุดท้ายเนี่ยมันกำลังมันกำลังขึ้นเพื่อนรอให้สวิตช์มันขึ้นสามหลอดก่อน
อ๋อ
รอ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 
กูสงสัยแบตอยู่ขวามือกูมากเลยอ่ะมัน
นี่นะรออยู่รออยู่รออยู่หนึ่งสองเปิด
เฮ้ยอยู่ไหนจ๊ะ
เคลียร์ขวาเคลียร์
เฮ้ยมีมีมีสายสาย มีเปล่า
มีมี
มีมี
เอ้ย
มีเครื่องมีเครื่องมีเครื่อง
มีเครื่องแต่ไม่มีน้ำมันต้องหาน้ำมัน
กำลังปั่นแล้วมีมีกูได้แล้ว
อ๋อโอเค
รอรอรอไปรอหน้าประตูเลย
สวย
รอให้มันขึ้นจบแล้ว
ไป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 
โอเคไปไป มันมันมันจะไม่ง่ายอุ้ยไอ้เหี้ยลั่นทำไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
ระวังนะเว้ย ถ้าถ้าเราเปิดประตูอาจจะมีฝูงโผล่มา
ทำไมตะวันกูเงียบจังวะ
Last generator started.
เฮ้ย ลาส
The door should now open.
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วเปิดแล้วประตูแล้ว
ข้างในต้องมีอะไร
เก็บกระสุนด้วยเก็บกระสุนได้ไหม
เอ้ยเกมสุน เผื่อกันไหม
หนึ่งมาหนึ่งมามา
ว่ามันน่าจะให้เก็บแค่ครั้งเดียววะ เฮ้ยประตู
เฮ้ยเพื่อน
กระสุนน่าจะไม่จำกัดปะเฮ้ยเปิดได้แล้วสวย
เปิดแล้ววะ โอ้โหแม่งเป็นหลุมลงไปอย่างเงี้ยวะ
ไม่รู้เก็บไว้ก่อน อะไรวะ
Let's go
เออเออ
ไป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 เพื่อนเฮ้ยแต่มันบอกข้าม
Let's go เช็คเช็ค
รอ
ลงนะ
เช็คเช็คเช็ค
ป้ายบอกข้ามลง ที่อ่ะ
We have to find a way to get out of here.
ไปไหนได้อีกล่ะ
เฮ้ยพวกคุณให้หาอะไรอ่ะ
ไปเดียวเดียว
ต้องหาทางออกจากที่นี่
Let's look for a fitting extraction point.
Look for
มาดูจุดสกัดที่เหมาะสมที่สุดหาจุดอ่า หาทางออกเอา ง่าย
ไอ้เหี้ย get out for here ไม่ให้กูออกด้วยเอ้ยประตูประตูซ้ายมือประตูซ้ายมือ
get out of here ให้มึงออกจากนี่แต่กูออก
ๆเช็คไหนเช็คไหนเช็คไหนก่อนซ้ายก็ได้
ฝั่งขวาก็มีเว้ย ขวาร้ายซ้ายดี
ขวามีซ้ายมี
ซ้ายดีซ้าย
ขวาร้ายซ้ายดีเว้ย
โอ้ยเสียงน่ากลัวจังวะซาว
ซ้ายเคลียร์
ระวัง
ขวาโล่ง
อย่าเบียดกันนะอย่าเบียดกันนะ
มีทางซ้ายกับขวา
ซ้ายอีกซ้ายอีกไปซ้ายก่อน
ดูที่หน้า เอาเอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อน
ซ้ายสุด เน้นซ้ายสุด เฮ้ยโอ้โห
ประตูอีก
ห้องลึกจังวะ
กูขวาโล่งมากไอ้เหี้ยขวาแม่งทางยาวจัด
โอ้โห ซ้ายไหมซ้ายอีกรอบ
เราเคลียร์ห้อง
โอ้ยเหี้ยซ้ายไม่หยุดเลย
ไอ้สัส
ไปไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุด
เฮีย กูดูกูดูอยู่กูดูหลังอยู่กูดูหลังอยู่
อุ้ย
อุ้ยเรื่อง
เชี่ย
เดิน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 ไอ้เหี้ยตะวันมึงกลัวมึงก็อย่านำไปสัตว์
ขวาขวา
ห้องยาวจัด
อันนี้ห้องห้องมันนั้นเชื่อมกันเว้ย กูว่าประตูที่เป็นโซ่ๆแม่งได้ลุ้นกว่าวะ
เดี๋ยวโอเค
อุ้ย
เปิดได้ปะเปิดได้ปะ
เปิดได้เปิดได้
เอาพวกมึงอยู่ไหนเนี่ยเอาพวกมึงไปไหน
ไอ้ไหนไอ้ไหน
กูบอกเข้าห้องซ้าย
ไอ้หายกลับมาทางเดิมกลับมากลับมากลับมา
ซ้ายมันห้องเชื่อมกับห้องเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
มาแล้ว
จริงเหรอ
ไม่รู้
เอาลองลองเข้าไปก่อนลองเข้าไปก่อน
ยังไงตรงนี้น่าไปกว่าเยอะไปตรงนี้ดีกว่า
อ่าไปไปไป
ไม่ยอม
อะไรอ่ะอันนี้ทางออกไปไม่ได้
ตรงนี้น่าไปเหรอวะ แม่ง
หาไปเพื่อนอย่าหาไป
ถ้าถ้า
มันไม่ให้ไป
ถ้า ถ้า อ๋อไม่ไม่ได้ไปถ้ามันให้ไปนี่กูว่าไม่ดีเท่าไหร่วะ อาจจะเป็นแบบตัว
There's a hole in the
เฮ้ย
เฮ้ย
ceiling near my
ใหญ่ๆเลย
อะไรอ่ะ
position.
เฮ้ย
วาร์ปมาเหรอวะ
เฮ้ย
วาร์ป
อะไรอ่ะ
เอ้ยข้างบนมีทางขึ้นเห
Dispatch requesting immediate extraction via rope at my position.
รอ
Do you copy?
ระวับระวับหลุม
ไปใช่
อ๋อมันให้หาทางลงไอ้เหี้ยให้หาจุดแบบว่า ไปต่อเอาง่ายๆจริงๆอันนี้ก็เหมือนกัน
Copy. E T A is ten minutes.
ก๊อปปี้เฮีย อะไรอ่ะที
Stay alive until then.
เอ สิบนาที
สิบนาที
Can we stay เฮ้ยมาละมาละ
สิบวิ
เฮ้ย
แบ่งกันดอกแบ่งกันมองเลยเพื่อนปิดประตูได้ปะวะ
เฮ้ย
ปิดประตูก่อน
ดูช่วยกันดู
ปิดประตูได้
เลยสัตว์
ช่วยกัน
ปิดประตูได้
มองแค่ฝั่งนู้นมองแค่ฝั่งขวา
มองอยู่มองอยู่มอง
Seems like we've got company.
เฮ้ยมามา
มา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 
เหมือนว่าพวกมันจะมีเยอะระวังตัวด้วย
อยู่ไหนวะ
อ๋อเราต้องยืนอยู่ตรงนี้ให้ได้เว้ย
มาข้างหน้ามาข้างหน้า มาดิมาเรียงๆแบบเนี้ยทีละตัวหัวทีละเม็ดนี่ไปไงเจอคลาสสิกกู
มันเปิดประตูได้นะมันเปิดมันทะลุประตูได้นะ
We need to find out where they are coming from and block it off.
ลองด้วย
พวกเราต้องการอะไรวะต้องการอะไรอะ
มันเปิดประตูได้นะ
ไปเอาเฮีย
เราเราต้องหาทางออกเราต้องหาทางออก
เคลียร์ออกเองเหรอวะ
ซ้ายปะ
ซ้ายไหม
ตรงเลย
ซ้ายซ้ายซอมบี้เปิด ซ้ายมันเปิด
เฮ้ยมีอะไรด้วย เฮ้ยมีไม้เอาไม้ไปทำอะไรวะปิดประตูเอามากั้นประตูเหรอ
ไปไม่รู้
เฮ้ยเสียงอยู่ฝั่งซ้ายมืออะ
ข้างในข้างในมีข้างในมีเพื่อน
ไม่เคลียร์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 
กูได้ไม้มาสองอัน กูได้ไม้มาสองอัน
ไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอาไปปิดทางออกเหรอ
ไม้มีอีกมีอีกไอ้ไม้มีไม้อีก
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เก็บไว้
เฮ้ยห้องห้องนี้เต็มเลยซ้ายมืออะ
มันมัน
ไอ้เหี้ยนี่ตายไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้ยข้างหน้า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 มี อะไรอะหาอุ๊บเดอะวอล บอร์ดหาหาไม้หาไม้แผงแผงบอร์ด
นี่ไง หน้ากูหน้ากูตามมานี่ตาม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเป็นล้านเลยช่วยหลังหน่อย
ข้างหลังเยอะมากข้างหลังเยอะมาก
กระสุนหมดกระสุนหมดเพื่อน
ไม่หมดเลยเหรอวะปิดประตูปิดประตูปิด
จริงไหมเนี่ย
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งเก็บวิ่งเก็บ
เอาไม้ตรงนี้
วิ่งตรงยาว
ตายตายตาย
วิ่งไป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 กูดูหลังให้ดูหลัง
ไม่ ไม่ไม่รอไม่รอ ดันสุดดันสุด
เห็นไหมเนี่ยไม้น่าจะอยู่ขวามือไอ้อันสุดท้ายไอ้ไปไหนไอ้
อยู่ไหนวะ
ปีหน้า
อ๋อเห็นไม้ละ เฮ้ยหลังหลังหลัง
เพื่อน อ๋อปิดปิดหลุมยักษ์
หลุมปิดตรงไหนวะเอ้ยมีผีตัวเล็กมีผีตัวเล็กยิงผีตัวเล็กด้วย
มามามาไหนวะ ปิดปิดปิดไม้นี่อ๋อโอเคเขียนละ
กูมีไม้มีไม้อยู่สี่ห้าอันเลย อันนี้เหรอ
ไอ้
มาปิด
ใช่
ปิดแล้วปิดแล้วสวย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อปิดอย่างนี้ ปิดให้หน่อยครบให้หน่อยครบให้หน่อย
สวย
ปิดหลุมนึงละอีกสอง
ได้ได้ได้หนึ่งหลุมแล้วได้หนึ่งหลุมแล้ว
กูกูมีไม้เลยอีกสามอันในตัวมีไม้อีกสามอันเลย
โอเคตามมาตามมาตามมาไอ้เหี้ยขวามือเยอะมาก
เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
หาหลุมหาหลุมโอ้ย
ไอ้
หาหลุมหาหลุม สวยสวย เฮ้ยสวยสวย เออเพื่อนทำไมเพื่อนมันกูเงียบจังวะ
นี่ลุมอยู่ตรงนี้ไอ้
ประตูนี้มี
ไอ้ข้างหลังมามาปิด
กูเจอแล้วกูเจอแล้วเดี๋ยวกูจะปิดครบให้หน่อยครบให้หน่อย
ดูหลังให้อยู่นะ
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่ครบใกล้ครบใกล้
Boarded up a
ปิดละ
มา
hole.
อีก
ครบใกล้แล้ว
หาไม้อีกสามอัน
หามาหามา
เฮ้ยกระสุนตรงนี้มี
กระสุน
สวยเพื่อน ไม่มีตรงนี้ไม่มีอะไร
มามามา
เดี๋ยว
เรียบร้อยขาดอันนึง
หาหนึ่งนี่นี่ทางขวาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยนี่ไงนี่นี่นี่ เห็นอะไรละ
จัดจัดจัด เพื่อน
Boarded up.
สวย
This was the last one.
เฮ้ยมันหลุดเข้ามา
ยังไงวะ
Dispatch, what's the E T A looking
เหี้ย
โอเคสวยสวย
like? We bought ourselves some time, but we won't hold out much longer.
โอเคเราจะอยู่รอดปลอดภัยโดยไม่อดตาย อดทนเอาไว้
E T A is three minutes.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
On arrival, a
อะไรอะ
ใช้เวลาสาม
chopper will send down a
มีเวลาสาม
นาที
rope to get you out.
นาที
เฮลิคอปเตอร์จะมาส่ง
All right, let's stay here for now.
เชือกเพื่อนำตัวคุณออกไป
เฮ้ย
Extraction point and wait for help.
สามนาที
Let's stay here for now อยู่ที่นี่สาม
แล้วเรามีระเบิดด้วย
เราอาจจะ
นาทีเหรออยู่ตรงนี้สามนาทีเหรอ
I've got a bad feeling about this.
ย้ายไป ยังที่จุดสกัด
Feeling about this
รู้สึกไม่ดีมี
เฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้มาซอมบี้มา
เฮ้ยบอสใหญ่มาไหมเนี่ย
เรามีระเบิดใจเย็นนะเลขสามคือระเบิด
เป็นไปได้เป็นไปได้ โอเคแบบ
ไหนระเบิดวะ กูไม่มีระเบิดกูมีแต่
เลขสาม
ไม้
Watch out, a swarm of creatures is rapidly approaching our location.
เลขสาม เพื่อน เอ็ม หกเจ็ด อ่ะ
Stay alive no matter what.
ไม่มี
เชียมี
โอเค
กูไม่มีเลยเพื่อน
นี่เราเราต้องเอาชีวิตรอดสามนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์จะมารับเรา
เฮ้ยดูขวาไปคนนึงเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูฝั่งยาวเอง
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ ทุกคนดูไว้
ดูขวาดูซ้ายแยกกันดูเลยเฮ้ยอย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปมันมันยืนมันยืนด้วยกันระวัง
เฮ้ยกูดูซ้ายนะดูซ้ายนะ
ตะวันมึง
ดูซ้ายนะดูซ้ายนะ
ตะวันมึงคุยตะวันมึงเงียบทำไมเนี่ย สื่อสารหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย ซ้ายมา ซ้ายมา เดี๋ยวกูดูซ้าย กูดูซ้ายกับไอ้พายไว้ พวกมึงดูขวาไว้นะ
มีมียาอยู่
พวกกูดูประตูซ้ายอยู่ ตะวันพูดหน่อยตะวันสื่อสารหน่อยดิ
เว้ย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 เอาหน่อยครับ
เออ นั่นแหละ เพื่อน
ไป
มีแต่ฝั่งซ้ายเหรอวะ
ตัวเล็กมาพายระวัง
ซ้ายซ้ายอีกหนึ่ง
มันไม่แค่ไม่แค่เฟสแรกเชื่อกูมันมันมาทีละเฟสแน่
ฝั่งซ้ายเยอะมาก
ซ้ายมาซ้ายมา ซ้าย
พาย reload ตลอดนะพาย ยิงเสร็จ reload ด้วย สวยตาย
ไอ้เหี้ยซอมบี้เด้าเสาไอ้สัตว์
ซ้ายมีอีกหนึ่งซ้ายมีสอง
สวย
ซ้าย
เหลือหนึ่งนาทีครึ่ง เราไหวอยู่แล้วไอ้พวกนี้ไม่ไม่สู้ไม่ไหวกับเรา
ไหวไหวไหวชิวไหวชิว
ถึงเราจะเราจะปืนก๊อกหนึ่งเจ็ดก็เถอะ
ซ้ายตัวใหญ่มา ซ้าย
เนี่ยเจอปืนก๊อกกูดิ แล้วกูเหลือไม้หนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยไม้ไม้แพงเนี่ย wood plank เนี่ย ปิดประตูนี้ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมมันขยับได้วะมันตายหรือมันบั๊กวะเนี่ย
อืม มันมันมัน
กลางเอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันตายเพราะว่ามันยังไม่ตาย
ตัวใหญ่
เจออยู่เพื่อน
สุด
ตาย
เจออยู่
ไป
ตายตายตาย ตายอีกตัว
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาประตูซ้าย
กลางมาอีกกลางมาอีกกลางตาย
ไป
ตายอีกตัว
สวย
ตายตาย
กลางมาอีกกลางมาอีก ไอ้เหี้ยมาฉี่เลยรอบนี้
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมายิงอยู่ยิงอยู่
ตายสองตายแล้ว
กระสุนหมดเอาชิบหายกระสุนหมดเพื่อนกูหมด
แปลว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 
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรง
โอเคโอเค
ซ้ายมือไอ้ขวามือ
โค้งไปหน่อยเพื่อนโค้งไปหน่อย
หน้ากระสอบ ตัวเล็ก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 วิ่งตัวเล็กตาย
โค้งไปหน่อยโค้งไปหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไปอีกมี
ถอยมา
ได้แล้วได้ สวยได้กระสุนละได้กระสุนละได้กระสุนละ
สองวิ
โอเคโอเค
เกมนี้ไม่บอกกระสุนด้วยอ่ะน่ากลัวจัด
ขึ้นเชือกขึ้นเชือกเหรอ
ไหนเชือก
เชือกหรือ
เจอกำลังหย่อนลงมา
มาแล้วมามาแล้ว
ผีโดนเชือกอ๋อนี่นี่
อ๋อมาแล้ว
โอเค ได้เหรียญตาว่ะอาชีพเป็น รออยู่
เจอแรก
เรียบร้อย
ด่านแรกจบแล้วด่านแรกจบแล้วจบ
อะไรต่อ แค่นี้เหรอ
อัน
แล้วด่านแรก
ผ่านแล้ว
นี้จบแล้ว chapter แรกมันมี
เออด่านแรก
อ๋อด่านแรก
อยู่สาม
มาเลยมาเลย
ไอ้เหี้ยด่านแรก
เป็นไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่านะสำหรับ map นี้นะบอกว่าเป็น map ที่น่ากลัวแล้วก็หลอนอยู่นะเป็น map แนว horror นะบอกเลยว่าด่านที่เราเล่นเนี่ยเป็นแค่ mission แรกและด่านแรกเท่านั้นถ้าใครอยากให้เล่นด่านสองด่านสามเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะเดี๋ยวพี่จัดให้เลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะฮะโอเคครับบ๊ายบาย